ใครก็มีสิทธิ์บรรลุได้หมดแหละ ฮะ เพราะธรรมะมันมีอยู่ในสกลกายอยู่ในตัวเราเนี่ย รู้ไหม เนี่ยมาพูดเลยไม่เลือกสายหรอก ปฏิบัติเดี๋ยวนี้ นะ บอกให้ อย่ามัวลังเลสงสัยซัดมันเต็มที่เอาลงสุสิ ฮะ ไม่มีสาย ไม่มีมหานิกายไม่มีอะไร คนบรรยมก็บรรลุธรรมได้ ส่วนมากในสมัยพุทธกาลมีแต่โยมบรรลุธรรมแล้วขอขอบวช ผู้หญิงเนี่ยบรรลุธรรมมากเป็นพระอรหันต์มากกว่าผู้ชายในสมัยพุทธกาล แต่ทำไมไม่เอ่ยถึงผู้หญิงเพราะผู้ชายเขียนพระไตรปิฎก เชื่อไหม โอ้โหเยอะมากพระนางโคตมีนี่มาเฉพาะบริวารพระนาง บรรลุตามหมด เห็นไหมผู้หญิงเนี่ย ขนาดเรวตะลิวดียังเรวดียังบรรลุธรรมก่อนเรวตะเลย เพราะผู้หญิงมีทุกข์กว่าเห็นไหมปฏิบัติธรรมก็มีผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายมันเยอะไหม เพราะฉะนั้นต้องมีโอกาสบรรลุมากกว่ากัน จำไว้ อันนี้สงเท่ากันแหละบวชชีกับบวชพระเนี่ยกูจะบอกให้เพราะปฏิบัติธรรมตัวเดียวกัน อย่ามัวน้อยใจว่ากูเป็นผู้หญิงกูเป็นโน่นเป็นนี่อยู่เลย สร้างให้สิ ฮะ ไปอยู่วัดไหนก็ได้ปฏิบัติเราเองมึงเชื่อกูไหม อย่าว่าจะไปกราบตรงนั้นตรงนี้อยู่ต่อหน้าพระองค์พระพุทธเจ้ามึงก็ตกนรก มึงเชื่อไหมจับชายจีวรพระองค์ก็ไม่รู้จักพระองค์มึงอย่าว่าจะไปกราบตรงนั้นตรงนี้เลย นั่นแหละสิ่งที่กูอยากบอก กราบลงหัวใจตัวเองอะให้มันได้ ฮะธรรมะมันอยู่ที่นี่ พระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ สวรรค์จักรวาลอยู่ที่นี่ ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลย นะ อย่าเที่ยวแก้ไขแก้ที่ใจตัวเอง นะ จำไว้ อย่าเกิดมาตายเล่น